เฮ้ยน้องมาแล้วน้องมาแล้ว
น้องปีหนึ่งเชิญทางนี้เลยนะคะเชิญทางนี้เลยนะคะ
นี่คือแกม รุ่นพี่คณะวิทยาคอมปี 2
อ่ะ
พี่ครับนี่จุดลงทะเบียนวิทย์คอมครับ
อ๋อใช่ใช่ครับเดี๋ยวรับป้ายชื่อแล้วเดี๋ยวไปทางนี้เลยฮะแก้มแก้มเอาชื่อไปเขียนให้น้องหน่อย
น้องชื่ออะไรนะคะ
เอิร์ธครับ
นี่คือเอิร์ธรุ่นน้องปี 1คณะเดียวกันกับเธอ คุณผู้ชมคงคิดว่าเอาอีกแล้วปิ๊งกันในมหาลัยอีกแล้วเหรออย่าเพิ่งด่วนสรุปไปครับเพราะงานเนี้ยมันไม่ได้จบง่ายๆขนาดนั้น ถึงแม้ว่าจะสบตากันขนาดนี้แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่รู้สึกอะไรจนกระทั่ง เขาเห็นเธอในโหมดรุ่นพี่สันทนาการก็รู้สึกว่า โดนซะละ
สวัสดีค่ะพี่เป็นพี่โตโอเมก้านะเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปพักที่ชั้น2ตึกตรงนู้นนะคะ
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันนะคะ
เฮ้ย มึงว่าพี่คนไหนน่ารักวะ มึงชอบคนไหน
กูว่าพี่แกมว่ะ
ไม่ กูว่าพี่ฟุกอะน่ารักสุด
เฮ้ย ชิบหาย ลืมยาสีฟันมาว่ะ
พี่แกมครับ เอิร์ธขอยืมยาสีฟันหน่อยครับพี่
เอาละเปิดตัวว่าชอบขนาดเนี้ย เธอต้องหวั่นไหวบ้างแหละ
ไม่มีอ่ะพี่ไม่แปลง
โอ้ยพอแล้วจะหิ้วอะไรตั้งหนา
ถึงแม้ว่าเธอจะยังไม่ชอบเขาแต่เขาก็เดินหน้าลุยจีบเธอทันที
ฮัลโหลบองตื่นแล้วขอบคุณมากมึง
ไม่เป็นไรครับยินดี
ใครอะ
รีบลงหน้าเดี๋ยวสายอ๋ออย่าลืมแปรงฟันด้วยล่ะ
เฮ้ยของใครอะ
ของมึงไงบัดดี้ให้
ได้ข่าวว่าพี่ชอบเลี้ยงสัตว์เหรอ
ใช่
พี่เลี้ยงตัวอะไรอ่ะ
เม่นแคะ
ดูพี่ชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆนะ พี่ไม่อยากลองเลี้ยงผมดูบ้างเหรอ
ว้าว ถึงแม้ว่าเขาจะลุยจีบเธอแค่ไหนแต่เหมือนเธอก็ยังไม่ได้ชอบเขาอยู่ดี ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูไม่ต่อเนื่อง จนความชอบที่เขามีให้เธอมันก็ค่อยๆลดลง จนเหลือแค่คำว่าพี่น้อง
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
เออ นิดหน่อย หักนิดหน่อย สร้างมิติให้เตียง เราจะได้นอนไม่ปวดหลัง
กินไหนดีวะ
สิ่งที่คุณต้องรู้เรื่องหนึ่งก็คือเธอมีสเปคเป็นในหนุ่มผมยาว เป็นไงโดนเขาให้แล้วฝั่งนี้เป็นไง นิ่ง ก็คนมันถอดใจไปแล้วไง ทำให้คราวเนี้ยก็เป็นเธอที่ต้องลุยจีบเขาแทน
อืม
ไปไหนใช่ไหม
เอ้ย
อืม
เอ้าของใครวะ
ไงวะของมึงอ่ะ
มึงจะฟังคำที่อะไร
เออ
แต่ดูเหมือนคราวเนี้ยเขาจะไม่ชอบเธอแล้วจริงๆใช่ไหม
เฮ้ยมึงไม่ลองไปคุยกับพี่เขาดูอะ
เป็นไร
เธอเปลี่ยนใจแล้วใช่ไหม เธอไม่ชอบคนอื่นแล้วใช่ไหม ใช่สิ เธอคงมีคนให้ยืมยาสีฟันใหม่แล้วใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ใช่ เรายังไม่ได้มีใคร ก็เราจีบเธอแต่เธอไม่สนใจเราก็เลย คิดว่าคงไม่มีหวังอ่ะ งั้น เราลองกลับมาคุยกันใหม่ดูไหม
อ่ะตาแห้งแล้วเนี่ยนึกว่าร้องไห้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็พัฒนาขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปแต่ชัดเจน แต่ที่ไม่ชัดเจนคือเขาไม่ยอมขอเธอเป็นแฟนสักที
เป็นไร
ก็เธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เป็นแฟนกันนะ
บางคู่อาจจะใช้ช่วงเวลาสั้นๆ เพื่อที่จะได้รักกัน แต่เขาและเธอใช้เวลากว่า 3 ปี เพื่อที่จะได้เป็นแฟนกัน แม้ว่าการเดินทางของความรักนี้จะยาวนานแค่ไหน สุดท้ายเขาและเธอก็เป็นคำตอบของกันและกัน